สอนไว้ว่าการที่พระพุทธเจ้า ผู้ใหญ่เจ้านั่งขึ้นนั่งก่อนเจ้าจะได้สู่ขวัญข้าวต่อเลย นั่งมานั่งมานั่ง นั่งไปบนแท่นท่านนั่นแหละนะ ทำไมต้องกรวดน้ำนะ ให้พวกพราหมณ์อันนึงเอาโต๊ะวางให้ท่านหน่อยนะโต๊ะวางให้ ให้ อ้อยใครคนหนึ่งก็ได้นะ เรื่องนี้ สำคัญยังไง การที่พระเจ้าจะเป็นพุทธะได้นั้น น้ำที่ท่านกรวดลงดินเนี่ยนะ ด้านหน้าท่านจะเห็นใครแม่ธรณีบีบอะไร บีบอะไรคะ บีบมวยผมนะคะ นางพระสุนทราธรณีเนี่ย เป็นสักขีพยานให้กับพุทธะ ก่อนจะบรรลุโพธิสมภารเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะ เกิดตายเกิดตายในวัฏสงสารนี้สี่อสงไขยกับแสนมหากัป มากหรือน้อยคิดดูก็แล้วกันเอาเข็มทิ่มลงไปในดิน ไม่มีช่องว่างไหนที่พุทธะไม่ได้เกิด น้ำที่หลั่งลงดินธรณีจะเก็บเอาไว้ เป็นสักขีพยาน ที่พุทธะได้ทำความดี ด้วยการแผ่เมตตา โดยไม่ประมาท หลังจากที่พุทธะขึ้นไปประทับที่บัลลังก์ บัลลังก์โพเขาเรียกว่าโพธิบัลลังก์ที่พุทธคยาปัจจุบันถ้าใครเคยไปจะเห็น คืนนั้นเป็นคืนวันเพ็ญเดือนหก พุทธะตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่า แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งหายไป แม้ร่างกายนี้ จะไม่เหลืออีก ก็จะไม่ขอลุกไปไหน ต่อจากนั้นก็ขึ้นไปนั่งกำลังจะนั่งพอดี โสธิยพราหมณ์เนี่ย คนตัดหญ้าคาเดินผ่านมา เห็นพุทธะ ซึ่งมีรัศมี ก่อนที่พุทธะจะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้านั้นจะมีฉับพลันทรังสีพวยพุ่งขึ้นมา พระวรกายของพระองค์นั้นจะเป็นสีทองนะเป็นสีทอง ต่อจากนั้น โสธิยพราหมณ์ก็ปูหญ้าคา ให้เป็นที่ประทับของพุทธะ และก็จากไป ขณะที่ ขึ้นไปประทับนั่งบนหญ้าคาบัลลังคา ผินพระพักไปทางนี้ทิศตะวันออก กำหนดลมหายใจทำสมาธิ ขณะนั้นสวัสสวัตรีมาร เพื่อนของยักษ์พวกนี้แหละนะที่ยืนอยู่ข้างหลัง ยกทัพมาจาก สวัสสวัตตีดาวดึงส์ บนสวรรค์ชั้นสุดท้ายเลยที่สูงที่สุด ลงมาขัดขวางพุทธะห้ามบรรลุ เป็นพระพุทธเจ้าโดยเด็ดขาด เพราะคนจะเลือกทางไปนิพพานมากกว่า ไปสวรรค์ เพราะเขาจะขาดบริวารถ้าคนไปนิพพานเยอะ ไม่ไปสวรรค์แล้วเนี่ย คนเหล่านี้ก็จะไม่มีบริวาร ไปขัดขวาง ลงมาทำการขับไล่เจ้าชายสิทธัตถะ ชี้นิ้วด่าทอสารพัด นี่คือบัลลังก์ของเราท่านไม่เกี่ยวลุกไปถอยไป ไม่เชื่อถามเสนามารเราทั้งหลายดูที่เนี่ย ที่อยู่รอบกายเนี่ย ใครๆก็บอกเป็นของเราทั้งนั้น ไหนสิทธัตถะ ถ้าเป็นบัลลังก์ของท่าน ขอสักขีพยานหน่อยได้ไหม เจ้าชายสิทธัตถะตกใจมาก ตกพระทัยมาก ใช้มือข้างหนึ่งกดเข่าไว้เขาเรียกว่าพระปางมารวิชัยท่านจะเห็นอยู่ปางหนึ่ง พระที่ใช้มือกดเข่าตัวเองเนี่ยเขาเรียกปางมารวิชัยเหมือนพระชินราชใช่ ตัดสินใจต่อไปว่าอย่าลุกถ้าลุกแพ้เลย สะดุ้งเขาเรียกปางสะดุ้งมารก็สะดุ้งเหมือนกันนะ หลังจากสงบจิตตัดความกลัวได้เนี่ย ก็คิดถึงว่าโสธิยพราหมณ์เพิ่งจากไป สักขีพยานไหนจะมี เป็นโอกาสสุดท้ายที่พุทธชี้ดัชนีลงดินนิ้วมือของท่านชี้ไปที่แม่สุนทราโทนี กล่าวคำสั้นๆว่าอาภุนโต ศีลญาตโยอภนโตศีล ญาตโย ศีลทานความดีที่ข้าพเจ้าได้หลั่งมา สี่อสงไขยแสนกัป ขอให้เป็นสักขีพยานด้วยเถิด แม่สุนทราโทนี ปรากฏตัวขึ้นมา บีบน้ำที่อยู่ ในการหลั่งลงดินของเจ้าชาย เอ่อท่วมท้นพระยามา พร้อมช้างคีรีเมขลา หนีกลับไปที่ สวรรค์ท่านชนะไป ถามท่านจริงๆแต่ท่านดูดิ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเคยกรวดน้ำกี่ครั้ง ก่อนนอนสวดมนต์ภาวนาเสร็จเอาน้ำขึ้นไปด้วย ห้องร้อนท่านนั่นแหละกรวดลงไปในขันในกะละมังในชามของท่านก็ได้ แผ่เมตตาไม่ต้องไปพูดบาลีหรอกพูดภาษาที่ท่านพูดได้นี่สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ที่ข้าพเจ้าฆ่าได้เบียดเบียนกินบ้างทำให้ตายโดยไม่ได้เจตนาบ้าง อโหสิกรรมข้าพเจ้าบ้างอย่าได้จองเวรอาฆาตพยาบาทอีกเลย เสร็จแล้วก็เอาไปเทตื่นเช้ามาก็เอาไปเทให้ต้นไม้ อย่างน้อยต้นไม้ก็ได้กินน้ำที่เราเทรดลงไป สัตว์ในดินก็ได้อาศัยน้ำดื่มกินอาบ ได้ประโยชน์หลายทาง ได้หลายต่อด้วย มันไม่จำเป็นจะต้องไปทำอย่างอื่นพวกท่านทำทุกวัน ไม่ต้องไปแคร์ใครหรอกพวกท่านก็เป็นผู้เจ้าได้เหมือนกัน ทำเถอะถ้าไม่ได้ทำต่อจากนี้ท่านอธิษฐานแบบนี้นะ วันนี้ข้าพเจ้ามารำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ วันนี้ข้าพเจ้ามาทำความดีที่นี่วันนี้เป็นวัน มาฆบูชามาฆะแปลว่ากลางเดือนสาม บูชาแปลว่าบูชากลางเดือนสามพระพุทธเจ้าให้ข้าพเจ้าได้ทำใจให้ผ่องใส ทำกุศลให้ถึงพร้อม นะ สร้างกุศล ให้เต็มความสามารถ ที่มีอยู่ในวันนี้ และทำจิตให้ผ่องใส พุทธะพูดไว้แค่นี้ เรามาเอาความดีเราจะได้เต็ม เสร็จแล้วเราก็เอาความดีที่เราภาวนาไว้เขาเรียกว่าอธิษฐาน แผ่ไปโดยไม่ประมาท ภิกษุก็จะให้พร หรือถ้าพระคุณเจ้าไม่ให้พรพระผู้ก็ไปกรวดน้ำได้ เอาท่านไม่เป็นประธานมันก็เป็นภาษาเดียวกัน อ่าหรือท่านอยากจะให้พระคุณเจ้าท่านก็ให้ได้อยากถามท่านก็ กรวดน้ำไป อ่าทีนี้หยิบน้ำขึ้นมาอ่าพ่อพ่อใหญ่หวน อ่าเบียร์เบียร์หยิบไม้ให้พ่อ ยะถา ดึงดึงไปใกล้ๆก็ได้
ยืนพร้อม ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
ต่อกันต่อกันต่อดังๆลูกจับต่อกันไป
จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัช
จับไปต่อไปใกล้ๆเลย
ชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเทภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิ วาทนาสิ เยชนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา
เราล่วงหน้าได้ แต่เราจะทำให้คนอื่นไม่ได้ นี่คือปัญหาทำให้คนอื่นไม่ได้ ท่านจะได้เท่ากับตัวที่ท่านทำเท่านั้นนะ ทีนี้เมื่อได้น้ำเสร็จแล้วนะ เราจะทำพิธีบายศรีข้าว นะบายศรีข้าว ที่จุดเทียนมีไหมลูกอันนั้นมีไหม ที่จุดเทียนอยู่ตรงบายศรีข้าวมีไหม มีไหม แผนเชิญ อ่ะหมอเบียร์ให้คุณแผนจุดตรงนี้เพราะว่าเป็น เป็นเจ้าของข้าวนะเป็นเจ้าของหุงข้าว นะเป็น ไปจุด ไม่ใช่ตรงนี้นะตรงอีกที่หนึ่ง ท่านพนมมือไปทุกคนมีข้าวนะที่เอาข้าวมาเนี่ย ไหนใครไม่กินข้าวยกมือสิ มีไหมเนี่ย ไม่กินข้าวเลยเกิดมามีไหม แสดงว่ากินทุกคนก็ต้องภาวนาเอาความดี ให้เราอายุยืนขอบคุณท่านเหมือนกันนะ ตัวเอง นี่นี่พระขวัญอยู่นี่
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธคารวตาธัมมคารวตาสังฆคารวตาพุทธภูกาขอบูชาธัมมภูกาขอบูชา สังฆภูกาขอบูชาเทวดาเจ้าทั้งหลายพวกผู้ขาบูชาสีกลังภาวังบุพังพุทธัสสะภูเสมา สาธุสเกกัมเมจโลเปกิเลติฆาลตเตจันตเลเกวิมานิขอเชิญเหล่าเทพเจ้าสิ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามาภพก็ดี โลกภพก็ดีและภูมิเทวดาสิ่งสถิตอยู่ในวิมานเหนือนกเขาหรือเขาขาดก็ดีอากาศก็ดีป่าหลงโพนี้ก็ดี ภูมาจยันตุเทวาสลาสลาวิตเมยขากันทัพพนาคายักษ์คนทัพนาสิ่งสถิตอยู่ในน้ำ หรือบนบกหรือที่ราบเรียบก็ดีติทันตาทันติเจยังมุนีวรวัจนังสาตภูมิสุนันตุจะอยู่ในที่ใกล้เคียงจึงมาประชุมพร้อมกันณสถานที่นี้ คำใดเป็นคำของพระมุนีผู้ประเสริฐท่านสดับจังหวัดจงสดับคำนั้นแก่ข้าพเจ้าธรรมัสสวนะกโลอายัมมทันตาธรรมัสสะ วนะกโลอายัมมทันตาธรรมัสสะวนะกโลอายัมมทันตา สาธุภูขาขอโอกาสราธ นาเทวดาเจ้าทางพระพุทธเจ้าวัดอารามป่าดอกแก้วแห่งนี้จงลงมาเป็นจักขีพยานระวังผู้ขาที่มันเป็นเต่าของข้าม มาสู่เขาออกควร เจ้าแม่ผู้ศพ ลูกหลานพร้อมเฒ่าพร้อมแก่ได้พร้อมพ่อพร้อมแม่ได้แต่งเครื่องทันลาบาสีสู่ขวัญให้ ขอให้เทพเจ้าเราเทวาเทพดาเจ้าใหญ่ให้ลูกหลานมาสู่เขาขวัญหมดทุกคนทุกคนให้อยู่ดีมีแห้งอย่าพบปัญหาอย่าพานให้มีความสุขความเจริญทุกเมื่อทุกยามทุกตนทุกคนก็ข้าเถินสาธุ สิบสี่ที่ข้าพุทธกุจิราชนางมาน้อยอินตาเทยาทกสีบุญแปลงดีตกแต่งไว้พยอดไทยสืบมาสังกัดข้อกัดโคได้สองพันห้าร้อยหกสิบหกอันนั้นตั้งไปมันยังเหลือเลย ได้สองพันห้าร้อยหกสิบหกแท้ดีนี้มันนี่ในมือกับเจ้าจำได้บ่คาดบ่คา ภาษาไทยพี่น้องท่านบอกไทยว่าปีถอพอประสบตกเข้ามาธุรกิจข้อตรงตามว่าเทศอัตมาศมาถึงเป็นมงคลใจสะอาดเทศอัตมาศหงงามเปลี่ยนตามมาฮอดไปจบแท่งราศีกระดับภาษีนี่แหละกำเดียนสี่ ขึ้นสิบห้าคำวันจันทร์นี่นำมา ได้มาลึกโลหินีโลกแพงตกแต่งไว้ตามเน่าตามพื้นแก้วพระโคดมมุปปนิยมปันใจโศกเที่ยงของโลกาเสด็จมาเครื่องคูจากเลิกอยู่วันใส มุตตราจันไปเป็นยอดมวยเทียนปวดชีวิตไปสถิตสังฆกรรมาคีภายในมีสังฆราชผู้เป็นเข้าภายนอกเลี้ยวเจ้าเป็นประธานพวกผู้ขาทั้งหลายแต่งเคียงบริขารบริวารมาบาสีสู่ขวนเจ้าแม่ผู้สบอยู่เย็นเป็นสุขอย่าพบหาอย่าพานามีความสุขความเจริญทุกปีภาราธิการเทิน สาธุ บัด แน วันเทพเท้า ถวยพรทั่วหน้าเจแดนเจ้าฟังข้าสิใจสาร อันหนึ่งขอให้สมบัติล้นเงินคำเจ้าแสนกูดคอยสร้างและมาทั้งขาดอกเนื้อ กับตั้งแล้วจะเท่าหัวเมืองขั้นไปด้านห้อยประเทศเท่าให้มาโฮมช่วยสู้ขันเท่าเด้อ พอเราวันแล้วที่น่ากระสมเสินผงพ่อแม่พี่น้องมาโฮมเต้าสู่ควร เสียเสียเทไม่แก้วคนนั้นยังขันจนนี้ พอแล้วถึงวันเจ้าแม่ผู้ตกสมาสู้อย่าไปอยู่ป่าไม้ไปซุ้มสองขันหูทน ให้เจ้าจวนมากัน พระขวัญอ่อนข่อยเฮีย ฝูงพ่อแม่กันพี่น้องเพิ่นมาทาขันหักพง อันว่าขวัญของแก้วเดินไกลขั้นสุดเขตจะเข้าไปไม่บ่มีหูบ่ความทางขวัญของแม่ผู้ศพแก้วเลี้ยวไว้ยันใส่สอง มองดูดาวปฏิไก่พาขวัญเจ้าหักบุญเฮือง อันว่าเจ้าเมืองบ้านก็ยินดีสมชื่นพ่อแม่เจ้าเตรียมพร้อมผู้สวยละอันนี้หากเป็นวันดีอันใดก็ตกแต่งเป็นพระขวัญพร้อมพร้อมเงินหน่อยก็ใส่น้ำมีกันคำก่อนลานบ่ได้วานมนหมูขันว่าปุญญาพมเพิ่นมาตาเฮียควรละว่ามาเดือควันเด้อมาเด้อควันเอ้ย เออข้าเจ้าแล้วให้มันเถียงเล่าผมเจ้าพอเล่าทิ้งโกนอกบางเมียงกันเมืองฟ้า มาอยู่ทิ้งของเจ้ายาที่ได้รีบร้อนดอกหอนแห้งคันไปไกล เจ้าอย่าลอยละฟ้าผ่าทางนั้นห้างห้าง มีแต่ยังเจ้าหนุ่มล้อมพ่อพันหมดผมพำถึงยังคำให้เจ้าหอมอ้อยอ้อยเจ้าเขาบนน้อย กินอะไรน่าร้อนเศร้าสาวสาวยังกะซุ่มเชิญตื่นยกเศร้าคนเจ้าให้อยู่เคียง อย่าได้คิดอยากกิ้งกันนั่นป่าไปสูงคนจังหนึ่งดอกมาโหดอกแตงพาขวนแก้ว แล้วจึงถึงขวัญเจ้าแม่พ่อตกกับมาสู่ เธอเอาขวัญออกแก้วสู่เธอเอาขวัญออกแกนเจ้าดอกมาเขา ว่าสู่ขวัญละมาเดือขวัญเด้อ อยู่บ้านเมืองกันแม่พ่อตกเอ้ยเอามาเลี้ยงลูกเอง เลี้ยงมนุษย์เด้เลี้ยงคนเลี้ยงคนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงเขาทุกคนข้าเจ้า เสียเสีย สันวันดีวันดิถีอมุตตาโศกวันเช้าโลกดอกชื่นสม วันพระบรมสุสุกุโตธนาลงมาเกิดลงมาเปิดโลกาที่จะต้องโค ว่าว่าใช่หรอ กันวันดีวันดีเทียมุตแต่สุขวันเจ้าโลกชื่นชมวันพระบรมกุกูสันโตตนาลงมาเกิด ลงมาเปิดโลกาปัจจตาผู้ดูเจ้าแม่โอ้ยน้อลืมเลยได้บ่เนี่ย เออ พระอาจารย์มาชุ่มลืมเลย เฮียว่ามาเด้อควรเด้อควรจะได้ยกตรงน้ำเสียกันนะควรเจ้ามาเป็นน้ำเสี โมยาเอานั่นนำหมู่ผู้ทางว่ามาเด้อควรเอ้ย หวนข้าวเจ้าและข้าวเหนียวคอยมาตะวันนี้มานี่ต้นเขียวเขียวแม่นเขากำต้นตำตำแม่นเขาดอ เกินงามน้อแม่นเขาห่วงสร้างดังตะบางแม่นเขามันปูงามคือรู้แม่นเขาขาวใหญ่ ผู้ดำใจหน้าตามเกินพยามดังไอ ในห้องพวกเพิ่นกองเป็นพวงว่ามาเด้อควรเอ้ยมาเด้อควรเอ้ย ควรจะไปโยทงน้ำมูน้ำปูเด็กกิโลสุดหน่อยนอมาอยู่สาง เชิญคำนังมาอยู่เหล่าได้เสาเสียสีมาเด้อควรเอ้ย ควรจะไปทั้งกำดินดำแม่น้ำกำควรจะไปลำมูมาโกลาพุ่นในเตามา นกกระจิบเขาติดตอดนกขอดเขาที่ขาบเป็นเนถึงเจ็ดปีเจ้าออกจากเราเราเจ้าวันนาทางเจ้าที่งามนั้นตัวเก่า เอาไปไว้หน้าเราดงดอนคนอ่อนซ้อนต้นกองไว้หน้าห้องปลายทางเอาเจ้ามาเป็นข้าวเปียกได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้กินทานเสือโตเป็นน้อยนอศาสนา ให้จะมาวันนี้มาอยู่สางมาอยู่ทางเราใหญ่เบิ่งข้างไกลสุดแล้วขันงามลายข้างไกลไหวก็ไล่ของมองข้างมันกงคือเกี่ยวเลี้ยงแหลมกาพญายพามแนมว่าผลดีกันปีนา หมอพามสูตรผลเดียวเขาก็เป็นราคาทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าจะบอกกล่าวว่าบุอาพนมนาผู้จนาภิฆาละมังสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิสาธุ
สาธุ แล้วเรา ย่างเราจบแล้วผมสิพาพอเราบัดนี้ลืมแล้ว อ้าวผลมาอยู่น้ำเนื้อน้ำเจ้าของเด้อนางมีเลยให้อยู่ดีไม่แห้ง ความเจ็บใหญ่ๆความไข่อย่ามีให้ลูกสาวกินขนมซะก่อนแล้วหิว เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืมแล้วต้นลูกหลานสิกินกระย่านปากแดงแล้วหลุดออกมาสั่นก็เลยโอ้ยแล้วก็อดอีก เป็นลมเท่านั้นแหละ ว่าน่ะกินรถบ่กินไปแล้วกินเดี๋ยวสิพาฟ้อนแล้วบัดนี้ อ่าทีนี้เราจะทำพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์นะขอทางให้พระคุณเจ้าเดินนิดนึงนะขอ ไหนใครสวดชยันโตเป็นยกมือดิ คุณยาพาเพื่อนสวดชยันโตนะชยันโตโพธิยามูเล พาสวดไปหลังจากที่พระคุณเจ้าเดินไปกับผู้พูดนี่แหละเดี๋ยวจะพาไป ให้ท่านได้เปิดพิพิธภัณฑ์ท่านหันหน้าเข้ามาทางพิพิธภัณฑ์นะ ทีนี้หันหน้าเข้าไปทางพิพิธภัณฑ์ ขั้นตอนจากนี้ เราจะได้ เปิดพิพิธภัณฑ์เป็นทางการ